วันนี้นะคะเราจะได้มาทำความรู้จักกับอัญมณีที่มีชื่อว่าเป็นราชาแห่งอัญมณีทั้งปวง ซึ่งได้รับการขนานนามโดยชาวอินเดีย และอัญมณีตัวนี้ก็คืออัญมณีสีแดงที่มีชื่อว่าทับทิมนั่นเองค่ะ ถ้าเพชรได้ชื่อว่าเป็นอัญมณีที่เป็นเพื่อนแท้ของผู้หญิงนะคะ แต่ว่าทับทิมเนี่ยก็ได้ชื่อว่าเป็นอัญมณีที่มีคุณสมบัติไม่เป็นรองใครเลยทีเดียวค่ะ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ทับทิมอยู่ในสถานะของทั้งเครื่องรางของขลังและอัญมณีสูงค่านะคะ ที่มีการใช้ในราชวงศ์มาตั้งแต่สมัยอดีต และชาวเอเชียในสมัยโบราณเนี่ยก็ยังเชื่อกันว่าทับทิมเป็นอัญมณีแห่งความศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยค่ะ ทับทิมนับเป็นแร่อัญมณีธรรมชาตินะคะ ที่มีความสูงค่านะคะ โดยธาตุที่ให้สีแดงในทับทิมเนี่ยก็ได้แก่ธาตุโครเมียม ทับทิมที่มีราคาสูงที่สุดได้แก่ทับทิมที่มีลักษณะสีแดงก่ำนะคะ หรือเรียกว่าสีเลือดนกค่ะ ในยุคอดีตนะคะ อัญมณีทับทิมได้รับการยอมรับในฐานะแห่งเจ้าของอัญมณี แล้วก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จแล้วก็อำนาจด้วยค่ะ และมักจะมีความหมายสื่อถึงพลังอำนาจของกษัตริย์นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะพบได้ว่ามีอัญมณีทับทิมในประดับอยู่บนมงกุฎ ดาบ หรือว่าเครื่องประดับของราชวงศ์ต่างๆ ในวัฒนธรรมของชาวยุโรป ทับทิมหมายถึงความรัก ความหลงใหล และความปรารถนาอันยั่งยืน ดังนั้นจึงมีการใช้ทับทิมในการเป็นแหวนหมั้นค่ะ และเนื่องจากสีของทับทิมเนี่ยมีสีแดงคล้ายเลือด ดังนั้นนะคะ คนในสมัยโบราณก็ยังเชื่อกันอีกว่าทับทิมเนี่ยเป็นพลังแห่งชีวิตนะคะ ที่จะส่งเสริมให้เรามีพลังมากขึ้นนั่นเองค่ะ ในบางชนเผ่านะคะ เขามีความเชื่อเกี่ยวกับอัญมณีทับทิมว่า ทับทิมเป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์นะคะ ดังนั้นนะคะ ทับทิมเนี่ยก็จะเป็นเหมือนอัญมณีที่คอยให้พลังงานแก่เราด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบอัญมณีทับทิมก็ลองหามาใส่ได้นะคะ นอกจากจะเป็นตัวแทนของพลังอำนาจ เป็นตัวแทนของความรักเนี่ยยังมีความเชื่อว่าเป็นตัวแทนของการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอีกด้วยนะคะ